สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีวันนี้อยู่กับร้าน AT เครื่องเสียงกับช่อง
AT เครื่องเสียง
AT Audio Official นะครับ วันนี้ก็มีดอกลำโพงมารีวิวกันอีกแล้วนะครับ
รีวิว
เป็นดอกของ ID
<laughs> ID
อันนี้เป็น ID 18 Pro 2
ของผม ID 18 Pro เฉยๆ
Pro 2 กับ Pro จะต่างกันยังไง เดี๋ยวมาดูสเปคกัน
มาดูความแตกต่างกัน เรามาชมสเปคคร่าวๆกันนะครับ
คร่าวๆกันนะครับ
ของผม ID 18 Pro
18 Pro
กำลังวัตต์อยู่ที่ 1,000 วัตต์
1,000 วัตต์
การตอบสนองอยู่ที่ 60 เฮิรตซ์ถึง 200 เฮิรตซ์เลย อิมพีแดนซ์ที่ 6 โอห์มแม่เหล็ก
นะครับ
220 หนา 25 มิล โครงหล่ออลูมิเนียม
225 เหมือนกัน
มาดูความแตกต่างของช่างเบิร์ดกัน
ของผมนะครับ เป็นลำโพง ID 18 Pro 2 Pro 2 ก็คือมีแม่เหล็กมา 2 ก้อนจาก 18 Pro นะครับ ก็คือเป็นดอกขนาด 18 นิ้วแม่เหล็ก 220 หนา 25 มิล 2 ก้อนนะครับ หนาก้อนละ 25 มิล 2 ก้อนนะครับ อันนี้ก็หนา 25 มิลเหมือนกัน นะครับ ก็คือจะพัฒนามาจาก ID 18 Pro นะครับ ตัวนี้1,000 วัตต์ของผมเป็น 1,200 วัตต์นะครับ ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 60 เฮิรตซ์ไปจนถึง 200 เฮิรตซ์เหมือนกันนะครับ EP นั้นก็ 6 โอห์มนะครับ ไว้คอย 99.5 หรือว่า 4 นิ้วนั่นเองนะครับ ตัวนี้หน้าดอกหลังดอกดูกัน
ของผมก็ไว้คอย 4 นิ้วเหมือนกัน
โครงหล่อเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นแม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับ ราคาก็ต่างกันไม่เยอะมาดูความสูงนะครับ ความสูงของดอก ID 18 และก็ ID 18 Pro 2 นะครับความสูงก็ต่างกันไม่ค่อยเยอะ
ไม่เยอะ
นะครับ ต่างกันแค่นิดเดียวขอบชนขอบเลยนะครับ อันนี้แม่เหล็กหนา 25 1 ก้อน
1 ก้อน
อันนี้ก็หนา 25 2 ก้อน 2 ก้อนปกติก็หนาห่างกันต้อง
2 ก้อน
25 เซนนะ แต่อันนี้มันก็ไล่ๆกันต้องลดในเรื่องส่วนของ spacer แม่เหล็กเห็นได้ว่าบางลงนะครับ แต่ว่าให้แม่เหล็กเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ แน่นๆเต็มๆกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบเสียงนะครับ ระหว่างลำโพง ID 18 Pro 2
และ 18 Pro
เดี๋ยวมาฟังกันนะครับแม่เหล็ก 1 ก้อนกับ 2 ก้อน
DJ John Paul Remix.
Oh yeah.
Activate.
Masada talaga ito. Unang kinasala.
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลการทดลองกันนะครับสรุป
ครับ ว้า
ว่านะครับอันนี้คือความรู้สึกเท่าที่ลองเองนะครับเร่งเกณฑ์เร่งอะไรเท่ากันเหมือนกันทุกอย่างนะครับความรู้สึกผมคือตัวนี้ไปกว่าดังแรงกว่านะครับอาจจะไม่มากแต่ว่าความลึกของเสียงมาเต็มกว่าตัวนี้แน่นอนนะครับแต่ว่าตัวนี้จะให้เรื่องเสียงที่มันค่อนข้างที่จะแข็งหนักแน่นนะครับแต่ว่าตัวนี้จะได้นุ่มๆหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงชักมันก็ลึกขึ้นเนาะ
ช่วงชักลึก
มันก็เพิ่มแม่เหล็กขึ้นมานะครับแม่เหล็กก็เปรียบเสมือนเทอร์โบ
ครับ
ขับไว้ให้เพิ่มพลังให้ไว้ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับถ้าใครสนใจนะครับหรือผิดพลาดประการใดที่ว่าไปก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับใครสนใจลำโพง ID 18 และ 18 Pro 2 นะครับสามารถ inbox มาที่ Facebook นะครับ AT เครื่องเสียงได้เลยนะครับหรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับช่างคิวก็ขอตัวลาไปก่อน
ที่เครื่องเสียง
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยกันนะครับ จบ